สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมที่อาบน้ำในปั๊มเลิฟนะครับปั๊มเลิฟก็เป็นหนึ่งในปั๊มยักษ์ใหญ่ของรถบรรทุกนะครับ หลายๆบริษัทใช้บริการนะ ก็นี่จะเป็นภายในนะครับ ในปั๊มก็ เป็นปั๊มที่หนึ่งในปั๊มที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เป็นปั๊มที่ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะฮะนี่ก็เป็นภายในห้องอาบน้ำนะครับ การกดรหัสก็ให้ผ่านทางแอปนะไม่ต้องกลัวนะครับ สามารถจำไปได้ เพราะว่าเขาเปลี่ยนรหัสทุกครั้งนะครับ พื้นพื้นก็สะอาดนะฮะมีคนทำความสะอาดให้เราทุกครั้งหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะครับ นี่ก็เป็นฝักบัวนะทุกคนดูนี่ นะเงางามเช็ดสะอาดแห้งนะครับ มีสบู่ให้นะให้ แล้วก็มีที่ปรับน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ สามารถอาบน้ำอุ่นได้นะ ส่วนไอ้หัวก๊อกเล็กๆนั่นผมไม่รู้เอาไว้ฉีดอะไรนะ <laughs> หรือว่าสำหรับลูกหรือเปล่า พาเด็กเข้ามา นี่ก็เป็นภายในทุกคนใหญ่ เนี่ย มีผ้าเช็ดตัว ผ้ารองพื้นให้อย่างนี้นะครับสำหรับออกมาตัวเปียกๆนะ เนี่ย มีผ้าเช็ดมือให้นะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวให้ ของพวกนี้เราอาบเสร็จเราก็ทิ้งไว้ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปซักนะทุกคน เราก็จะซักเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยหลังจากอาบน้ำเสร็จก็เดินออกมาทุกคนนี่มาดูพื้นภายนอกของปั๊มเลิฟนะครับ มีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับ เป็น หนึ่งในปั๊มรถบรรทุกที่ยอดนิยมเลยนะครับ ปั๊มเลิฟจอดฟรีนะครับ ทุกที่จอดสามารถจอดฟรีใครถึงก่อนจอดก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นครับหัวจ่าย ในปั๊มเลิฟนะ บริการตัวเองครับ ในอเมริกามีไม่กี่รัฐที่จะมีพนักงานบริการนะ ส่วนครั้งนี้ผมก็จอดนู่นชาไทยจอดไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปอาบน้ำเพราะไม่อยากถอยเข้าไปจอดนะ เสี <laughs> ยเวลาก็คือจอดปะๆไว้เงี้ยครับ แล้วก็เนี่ย ผู้คนก็จอดโล่งใหญ่นะครับสะอาดสะอ้าน เนี่ยจอดกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตกดึกก็อาจจะแบบ ปะมัวตัวกันนิดนึงนะ นี่ก็ ล็อกรถไว้นะครับ แต่ตาร์ทรถทิ้งไว้นะ เพราะว่ารู้เลยว่ากลับมาเนี่ยอากาศ สามสิบ องศาเนี่ยผมจะเหงื่อแตกแน่ ผมก็ตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับ ให้รถเย็นๆ เพราะว่าถ้ารถร้อนๆกลับมาสตาร์ทใหม่ทุกคนกว่ารถจะเย็นอีกใช้เวลาครับก็สตาร์ททิ้งไว้ล็อกไว้แล้วก็กุญแจสำรองไปด้วยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะเอารถ มาล้างกระจกนิดนึงทุกคน กระจกนี่ถ้าปัดเองนี่โอ้โหหมดน้ำมันเกือบถังครับ ก็คือไม่ใช่น้ำมัน หมดน้ำยาเกือบ กระปุกของรถอะยังไม่สะอาดเลยแมลงขี้มันเหนียวมากครับไส้เส้ยมันเหนียวมาก ยิ่งปัดยิ่งมัว ต้องเอามาล้างแล้วก็เอาไม้ถูขัดๆอย่างนี้นะถึงจะออกมาสะอาดนะครับถ้าใช้ที่ปัดน้ำฝนตัวเองโอ้มีแต่มัวฮะ หมดน้ำเยอะยังไม่สะอาดเลย ก็ฮะ ส่วนปั๊มเลิฟนี่เติมน้ำมันรู้สึกว่าน่าจะห้าสิบแกลลอนนะครับจะได้ point อาบน้ำฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมก็เพิ่งได้มีส่วนลดกับปั๊มเลิฟนะปกติจะเติมที่ปั๊มอื่นนะแต่ตอนนี้ผมได้ส่วนลดแล้วครับไม่ได้จ่ายราคาหน้าปั๊มนะผมก็จะหันเข้ามา ใช้บริการมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในปั๊มที่ค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียวครับผมขอตัวเดินทางกันครับ